เบิ่งสิคุยกับพระมหาคานธี กูสิคุยกับพระมหาคานธี ของอินเดีย สันทปาปา แล้วก็ของพระสุไลมาน ก็คือพระอัลเลาะห์ คุยกันเด้อเรียนหนังสืออยู่นะ คุยกันห้วย ว่าเพื่อนมักสี่เนาะผมว่าเนาะผมสิใส่ลักษณะนี้ซุมนี้หานี่สิบ่รู้จักเลย ผมสิคลุมผ้าห่ม ถ้ามักสี่นี่แต่งให้แหน่ เข้าใจไปแต่เราบ่รู้เข้าใจไปตอนดูดวงนะ เข้าใจไป แต่อย่าถึกเมียเขา แต่อย่าถึกเมียเขา เมียเขาผมสิเฮ็ด อยู่จั่งซี้คุยเวลาคุย เมียเขา เออ เราเลยเข้าใจว่าเป็นสวมเขา สวมเขาผมบ่เอา เข้าใจไหม เราก็เลยบ่ปาก ถึกเมียเขาผมย้านถึกปืน เข้าใจไหม ย้านถึกปืนเข้าใจไหม ให้สู้จำไว้ เราก็เลยว่า มึงเอาบ่ แล้วว่า มึงเรียนจบมาแล้วนี่กูเบิ่ง ตัวใดที่มึงเรียนผ่านมานี่มันฮอดระบบตู้ เอ ที เอ็ม เข้าใจไหม มึงนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ อยู่บ้านซื่อๆรอติดศาลโลกบ่แม่นรอตัดสินศาลโลก แม่นบ่ครับถามเรา ผมก็เลยบ่ปาก มึงนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ฆ่าคนก็บ่ผิดเข้าใจไหมเราบอกเอ้าเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เอ้า สมมุติว่าอั่น มึงเป็นผู้หญิงนี่ จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้แท้งลูกออกมา ก็บ่ผิดเข้าใจไหมแต่ถ้าสิย่างดุมๆๆๆๆๆไปยิงเขานี่ตายผิดเราบอกเข้าใจเราเว้ากับซักเด้อ บัดทีนี้ เว้าไปเว้ามา เดี๋ยวกูสิแต่งให้ถึงมักสี่แล้วบอกมึงอยากสี่ไผ เข้าใจไหม พระมหาคานธีนี่นี่ กับสันทปาปาสุไลมาน สี่ลูกไผก็ได้ เข้าใจไหมผมเลยว่าห้วย มันมีตั้งแต่ ซื้อด้วยมันนี่ เติบดึงนี่นั่นผมว่า คุยไปคุยมาว่าบักห่านี่คือกวนตีนแต่ว่านั่น ผมเลยว่า ผมรู้จัก พ่อใหญ่เนลสันเบนโดลาตั้งแต่น้อยอยู่นี่ เราเลยถามอีกว่า มึงไปรู้จักมันได้จั่งใดนี่ เข้าใจไหม เถิงนะ ก็บอกแล้วผมว่าผมบ่อยากให้มีสงครามโลก มึงย้านคักบ่ย้านคักครับ บัดทีนี้ผมเลยว่าผมไปอ่านหนังสือพ่อบักหนึ่งมันเรียนหนังสือนี่ มันสิเรียนให้เก่งๆก็อย่างมันสิฟ้องพ่อใหญ่เนลสันเวลา เป็นคนญี่ปุ่นนำหาเอาเราได้นำหาพ่อเข้าใจไหม เอาไปเอามาแต่เบิ่งเด้อ ที่เราแต่งให้แต่เบิ่งเด้อแล้วว่า จนอยู่สั่งมั่งครับ นั่นแหละครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมมีแต่ลูกคนใหญ่นายโตเลยครับ มีอีนี่บ่แม่นเลยครับ ครับ ครับ สี่คนนี่แหละครับ ที่ผมบ่รับนี่ครับ ครับสี่คนครับ สี่คนครับ นั่นแหละครับ สี่คนครับ แล้วเราก็เลยบอก มึงมีวิธีบ่ ประเภทกด กดคนให้ให้กูเข้าไปเบิ่งหน้า ในกล้องวงจรปิดมีบักซักผู้เดียวเก่งกว่าหมู่ เพื่อเบิ่งเด้อ บักซักก็เลยเว้าเรื่องแฝด เขากดแฝดกดยาก เข้าใจไหม กดแฝดกดยากเข้าใจไหมเขาเจ้าเอิ้นบ่แม่นบักพดบักพัดเด้ เบิ่งเด้อ เพราะว่าแฝดนี่ที่อยู่กับปาท่องโก๋ เวลาเราแยกออกปาท่องโก๋นี่เอาห้อยไว้ นี่คือชีวิตจิตใจมัน เข้าใจไหม แล้วบักซักมากดเบิ่งตัวนี้เบิ่งเด้อ พี่นะครับ คนที่กินเนื้อ ปัจจุบันพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อั่นสันตะปาปาแล้วว่ากูบ่กินเนื้อ เข้าใจไหม แต่ว่าบักซักสามารถกดได้ เมื่อบักซักนอนกดได้ ซื้อเนื้อ เห็นบ่ เขียงนี่เออ แล้วทีนี้บักซักมากดกดล่าสุด กดล่าสุดเถอะเบิ่งเด้อ กดผู้นี้อีสุนี่ กดอีสุเข้าไปซื้อของในเซเว่น เข้าใจไหมเป็นจังซี่ แต่เรารู้ว่าบักซักเรียนสมองมา ที่แรกว่าจะเอาวิทยาศาสตร์สังคมมาฟัง แล้วเลยเอาตัวนี้มา เราต้องซี่ล็อกเอา เป็นเล่มไว้ เข้าใจไหม ราชภัฏสกลนคร เข้าใจไหม คือไม่บักซักมันเฮ็ดบ่ นั่นล่ะ สู้จำไว้ แล้วเป็นตัวเรา ตัวพญาสนองท่านเนียมว่า เผาแล้วเป็น เป็นอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น เป็นแก้ว เข้าใจไหมมันบ่แม่นเข้าใจไหมอ่า จำไว้เด้อเข้าใจไหม อย่าไปตัวเพิ่น คือเขาถ่ายรูปขึ้นมานี่ตัวเพิ่นบ่ได้เด้สักเลยบอกว่ามีทางเดียว นอกจากตัดคอ แต่ว่าถ้าบักซักเฮ็ด แล้วสิบอกว่าบักซักนั่นนั่งสมาธิเป็นแร่ได้ เป็นแร่เข้าใจไหมซ้ำนี่ล่ะอ่า